กติกาการรับของขวัญ 1. เลขท้ายสลิป 2 ตัวในส่วนที่กำหนด หรือเป็นตัวเลข 2 ตัวที่ท่านเลือกเอง จะต้องตรงกับตัวเลขรางวัล Lucky Number Lotto ฉลองครบรอบ 10 ปี 2. รอรับลิ้งก์ประกาศผลเวลา 18.55 น.โดยจะออกผลรางวัลเวลา 19 น.ของทุกวันค่ะ 3. ผู้โชคดีจะต้องติดต่อกลับก่อนเวลา 20 น.ของวันประกาศผล หากไม่ติดต่อกลับถือว่าสละสิทธิ์ กติกาการรับของรางวัล 1. สลิปที่มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล คือสลิปฝากเครดิตเวลาใดก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยถ้าฝากหลังเวลา 18.30 น.ของวัน จะได้สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลในวันถัดไป 2. ไม่อนุญาตให้ฝากเครดิตเกินจริง เพื่อลุ้นรับของรางวัล โดยการพิจารณาของทางเว็บถือเป็นที่สิ้นสุด